โครงการนี้มูลค่า สองพันสองร้อย ล้านบาทโดยประมาณ เงินลงทุน สามร้อยห้าสิบ ล้าน ในราคาพาร์ต้นทุน เสนอ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท เสนอขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สี่หลังนี่พูดนี่จะเป็นยอดขายประมาณกี่ล้านนะครับ
เอ่อ ยอดขายประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านครับ
แล้วก็ถ้าขายหมดคือกำไรสามร้อยห้าสิบก่อนหักภาษีหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ครับ เป็น net profit แล้วครับ
มันมันดูเหมือนมีแต่ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างอะครับ
สวัสดี Shark ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ผมเอ็ด ชยพล หานุงโรจน์ ซี อี โอ และ Founder บริษัท Altitude Development นะครับ Altitude Development คือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับและผู้ให้บริการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ภายใต้แบรนด์ของ Altitude ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโครงการที่แล้วเสร็จ และโอนหมดแล้ว สิบเอ็ด โครงการ มีโครงการระหว่างดำเนินการพัฒนาและขายอีก สิบเอ็ด โครงการ วันนี้ที่มาพบ Shark ทุกท่าน เพราะว่าเรากำลัง launch นะครับ Product ใน segment ใหม่นะครับจากปัจจุบันที่เรามีอยู่ หก segment ตั้งแต่ Premium Affordable จนถึง Luxury วันนี้เรากำลัง launch แบรนด์ที่เป็นที่สุดของบ้านนะครับผมที่เคยพัฒนามาในประเทศนี้ ผมเชื่อว่า Shark ทุกท่านเนี่ยก็คงเป็นหนึ่งนะครับใน Target ของการตลาดของเรา หรือถ้ามากกว่านั้นเราจะมีโอกาสได้ร่วมธุรกิจในการพัฒนาโครงการที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่หรูหราที่สุดในกรุงเทพมหานคร เราพบว่าบ้านระดับ Super Luxury เนี่ยในช่วงหลายปีหลังเนี่ยมีการเปิดขายมากขึ้น และสามารถขายได้เนี่ยดีที่สุดกว่าทุก segment ที่มีสำหรับแบรนด์ The Collection ที่เป็นแบรนด์ segment ใหม่ของ Altitude เนี่ยเราเลือกทำเลที่ต้องบอกว่าเป็นที่สุดที่หาไม่ได้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเวลาเราบอกว่า iconic เนี่ยนะผมต้องมาทั้งรูปของสถาปัตยกรรม วิศวกรรม และเรื่องของมูลค่าที่จะสามารถส่งต่อสินทรัพย์นี้สู่ลูกหลานเราได้นะครับเพราะทำเลมีความสำคัญครับทำเลไม่ใช่ทำเลที่เดียวนะแต่เราโชคดีได้ที่ที่หาไม่ได้อีกแล้ว คือที่ดินเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงใกล้ๆกับสะพานกรุงเทพด้านหนึ่งอยู่ติดแม่น้ำและเป็นที่ดิน shape สามเหลี่ยมครับ shape สามเหลี่ยมเนี่ยคนพัฒนาอสังหาจะเข้าใจดีว่าไอ้สามเหลี่ยมหน้ากว้างที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยากว้าง มันทำให้เราสามารถที่จะสร้าง value เพิ่มในบ้านราคาสูงริมน้ำได้มากขึ้น และเป็นทำเลที่ตลอด แปด ปีที่ผ่านมาครับมูลค่าเพิ่มสูงสุดและอีก แปด ปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่าจะเพิ่มมากขึ้นไปกว่านี้นะครับโครงการนี้มูลค่า สองพันสองร้อย ล้านบาทโดยประมาณ เงินลงทุน สามร้อยห้าสิบ ล้าน ในราคาพาร์ต้นทุนที่ผมพัฒนาลงทุนไปแล้วระดับหนึ่งเสนอ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท เสนอขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เอ่อไม่ทราบว่าโครงการนี้พี่เอสขายไปกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ายังไงบ้างแล้วไหมครับ
มียอดขายอยู่ สาม ยูนิตครับ
นอกจากมาเสนอ Shark แล้วทำไมถึงให้ราคาเท่านี้ล่ะครับผม
ครับ คือผมเริ่มต้นว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ Ultra Luxury ที่เป็น iconic ต้องยอมรับเขาสิ่งหนึ่งที่โครงการนี้ขาด แม้ว่าจะอยู่ในทำเลที่ดีมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดก็คือว่า Iconic Partner ครับ การขายบ้าน segment นี้แหละผมอาจจะต้องอาศัย branding power ของ Iconic เพื่อจะให้เป็นชุมชนที่กลุ่มคนที่มาอยู่เนี่ยมีความพิเศษกว่าโครงการหมู่บ้านทั่วไปครับ
โครงการนี้จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่คะ
สิ้นปีหน้าครับ
ไอ้ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยเท่ากับ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ถ้าขายหมดคือกำไร สามร้อยห้าสิบ ก่อนหักภาษีหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ครับ เป็น net profit แล้วครับ
ก็คือจะได้ประมาณ
ใช่
แปดสิบ กว่าล้านบวกกับเงินที่ลงทุนคืน
ครับก็คือลง แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านกำไรเพิ่มขึ้นมาในเวลา หนึ่งจุดห้า ปีคิดเป็น return เอ่อ on equity per year
แล้วมีสิทธิ์ซื้อบ้านในราคาทุนไหมครับ
ก็จะอยู่หกสิบ
<laughs> เพราะว่าลงทุน
ได้
เอาเอากันคนละ
แต่ว่า
เพราะว่าลงทุน
หลัง
กำไรของโครงการก็จะลดลงนะครับพี่
ขายดิ
เอาไม่ควรไม่ควรอันนี้แซวเฉยๆครับ
หนึ่ง
ตอนนี้เราขายได้สามหลังนะครับโครงการนี้ถ้าสามารถขายบ้านได้สี่หลังเนี่ยจะสามารถปลอดสินเชื่อธนาคารที่กู้มาทั้งหมดได้สิ่งที่เราเหลือก็คือจะเหลือเงินลงทุนที่ลงไว้บวกกับสินทรัพย์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเเราจะได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์ที่ราคาต่ำมากๆ
สี่หลังนี่พูดนี่จะเป็นยอดขายประมาณกี่ล้านนะครับคือคืนนี้ธนาคารหมดนะ
โอเคครับ ยอดขายประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านครับหรือถ้าเกิดเรา Altitude เองในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่เราอาจจะขอเสนอซื้อ partner นะครับผมออกนะครับผมถ้าใน worst case ณราคาที่เชื่อว่าผลตอบแทนก็อาจจะสูงกว่าผลตอบแทนในการลงทุนทั่วไปได้นะครับเพราะว่าบ้านที่เหลืออยู่เนี่ยมันสามารถนำไปขายในราคาที่ยืดหยุ่นได้หลังจากนั้นหลังจากคืนทุนแบงค์ทั้งหมดครับ
จริงๆ คุณต้องการ equity แค่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเองนะ เพราะว่าตัวที่ดินนี้คุณก็เป็นของของบริษัทแม่อยู่แล้ว เอา equity แค่แปดสิบเจ็ดจุดห้า
อ่ะ ตอนนี้ที่ดินเนี่ยยังไม่ได้เป็นของบริษัทเราแต่เราเป็นเจ้าของสิทธิ์ในที่ดินอยู่นะครับผม
ของสิทธิ์
จะทำการโอนที่ดินเข้ามาครับ
มันดูเหมือนมีแต่ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างอะครับ
คีย์ความเสี่ยงของธุรกิจนี้มีตรงที่ว่าระยะเวลาครับระยะเวลาของการโอนหน่วยท้ายๆมันจะทำให้ return on equity per year น้อยลงแต่ด้วยความที่วันนี้เราลงหนึ่งส่วนลงสามร้อยสิบล้านร่วมกันทั้งหมดเนี่ยเราได้กำไรสามร้อยสิบล้านมันเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วแม้ว่าระยะเวลาจะเลื่อนจากปีครึ่งออกไปได้อีกนะผลตอบแทนก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ที่สูง
ตอนที่ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าโครงการมันดีฮะแล้วก็พอพอเห็นตัวเลขที่บอกว่าเอ๊ะร่วมลงทุนให้ราคาพาเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆก็เป็นเป็นกู๊ดดีลครับแต่ด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์นะแต่ถ้ามี shark ท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยลงโครงการนี้ผมจะขอแจมด้วยเลยทันที
เป็นเป็นดีลที่ดีมากนะ
ใช่
คือเอาเอางี้ถ้า เกิด
Subject to due diligence
ตะกี้คุณหมูลงใช่ไหมเออถ้าเกิดโคกันนะแล้วถ้าเกิดถ้าพี่เต้พี่เต้เอาพี่หนึ่งก็เอาสิ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือผมไม่ได้อะไรก็ลงร่วมกันได้ผมไม่ผมไม่ติด
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เอา
อาจารย์สรุปเลยอาจารย์สรุปเลย
สี่คนนะก็สี่คน
โอ้ยอาจารย์เอาด้วย
สี่คนเนี่ย ผมรับข้อเสนอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ล้าน
ครับร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
สี่คนร่วมกันครับตามที่
ก็ คนละสี่สิบล้าน
อ่าที่ทางผู้ประกอบการเสนอมาครับรับข้อเสนอไหมครับ